สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยครับ วันนี้มาดูช่างอเนกทำตู้ใส่เสื้อผ้า สอง บานเปิดครับ ขนาดของตู้ก็จะมีความลึกอยู่ที่ หกสิบ ครับความกว้างด้านหน้าเมตรสามสิบ ความสูง สอง เมตรครับทำเป็นลักษณะขาทึบนะครับ ทรงโมเดิร์นครับ นี่บานครับ บานก็จะมี บานยาวสองหนึ่งบานแล้วก็บานสั้นหนึ่งบานครับเพราะว่าตู้ตัวนี้มีลิ้นชักนอกสองตัวครับ เนี่ยครับ ทำด้วยกันสองหลังนะครับเนี่ยครับฝีมือของช่างอเนกไม่เป็นรองใครเหมือนกันครับเป็นตู้ใส่เสื้อผ้าแยกได้นะครับแยกออกเป็นสองชิ้นครับเพื่อสะดวกในการขึ้นชั้นบนครับ นะครับแยกได้ตรงนี้เลยครับตรงที่ใส่น็อตเห็นเห็นเนี่ยครับมีราวแขวนผ้ามีผ้า ชั้นพับผ้าด้านบนครับแล้วก็มีลิ้นชักล่างสองตัวครับ ทำจากไม้สักทองจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับอายุไม้ก็ประมาณสี่สิบห้าปีครับ นี่ครับลิ้นชักครับเปิดดูด้านในครับ ลิ้นชักก็ใส่รางให้อย่างดีเลยครับด้านบนตัวบนก็ใส่กุญแจให้นะครับสำหรับลิ้นชักครับแล้วก็มีชั้นพับผ้าครับ เนี่ยครับราวแขวนผ้าครับ ราวแขวนผ้าก็แยกออกเป็นสองท่อนนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกครับ ตู้ขนาดนี้ถ้าขึ้นชั้นบนยกไม่ไหวครับก็ต้องแยกออกเป็นสองตัวครับ เนี่ยครับทำจากไม้สักทองอายุสี่สิบห้าปีครับฝีมือช่างอเนกไม่เป็นรองใครครับ เป็นตู้ของลูกค้าร้านค้ามาสั่งทำนะครับเดี๋ยวเขาก็มา รับไปทำสีครับใกล้เสร็จแล้วครับวันนี้คงเสร็จครับก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ถ่ายคลิปตอนเสร็จให้เพื่อนๆได้ดูไหม หรือไม่ครับเพราะว่าวันนี้ก็ไม่ค่อยว่างด้วยครับติดธุระครับ วันนี้ก็มาเก็บคลิปถ่ายภาพให้ดูก่อนครับถ้าไม่ได้ดูตู้ตอนเสร็จก็คงไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าเนาะ เราไม่ได้อยู่โรงงานตลอดเวลาเหมือนกันครับมีธุระก็ ไปทำธุระก็อาจจะไม่ได้ถ่าย ร้านค้าก็คงรับตู้ไปก่อนครับ อันนี้เป็นบานสองบานนะครับ สองหลังด้วยกันก็แยกออกเป็นบาน ละหนึ่งบานนะครับบานยาวหนึ่งบาน สั้นหนึ่งครับ เนี่ยครับเป็นบานเรียบครับ ควักมือจับให้เรียบร้อยครับไม่ต้องไปเปลืองซื้อ มือจับนะครับ นี่ครับด้านในก็มีราวแขวนผ้าครับ ตัวนี้เป็นบานสั้นครับสองบานเหมือนกันครับ ใส่หลังละบานนะครับสองหลังก็มีอย่างละสองบานครับ เนี่ยครับก็เลยเก็บคลิปถ่ายภาพให้เพื่อนๆได้ชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ชมครับ